New Lambretta X 300 Color of Time 3 เฉดสีใหม่จ้า อ๋อสี่สี original ยังมีขายเหมือนเดิมจ้า
Benelli นะครับผู้ผลิตรถมอเตอร์ไซค์แบรนด์อิตาลีที่ตอนนี้มีเจ้าของเป็นคนจีนนะครับได้ใช้พื้นที่ในงาน Motorcycle Expo 2023 ที่ประเทศจีน ในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ Benelli Tornado 552R ที่จะสร้างสีสันให้ตลาดซุปเปอร์สปอร์ตขนาด 400-500 ซีซีนะครับที่ถือว่ากำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในตลาดเอเชียตอนนี้ Benelli Tornado 552R 2024 นะครับจัดว่าเป็นรถสปอร์ต Full Fairing ที่พัฒนาเข้าสู่เจเนอเรชันที่ 4 นะครับ โดยตัวรถจะโดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบโมโนนะครับ แล้วก็ยังมีการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์นะครับ ที่ให้อารมณ์ของความรถสปอร์ตที่ถอดแบบมาจากสนามแข่งนั่นเอง ตัวรถจะมีระบบไฟ LED รอบคันนะครับ หน้าจอแสดงผลแบบ TFT ขนาด 5 นิ้ว เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ครับ แล้วก็ยังมีการปรับนะครับในเรื่องของเครื่องยนต์นะ เพราะว่ามีระบบ Power Mode มาให้ 2 ระดับนั่นเอง พร้อมกับมีช่องเสียบชาร์จ USB นะครับ แล้วก็มีไฮไลท์ที่น่าสนใจก็คือเซ็นเซอร์แรงดันลมยางครับ ที่ถือว่าหาได้ยากในรถมอเตอร์ไซค์ขนาดกลางแบบนี้นะครับ ฟีเจอร์ก็จะมีระบบ traction control นะครับ แล้วก็มี ABS ทั้งล้อหน้าและก็ล้อหลังครับ ขุมกำลังนะครับจะมีขนาด 549 ซีซีแบบ 2 ลูกสูบครับ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ ให้แรงม้าสูงสุด 45 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุด 55 นิวตันเมตร ซึ่งทางผู้ผลิตเนี่ยได้เคลมว่าอัตราเร่งสูงสุด หรือว่าการทำความเร็วสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 192 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ราคาของ Benelli Tornado 552R 2024 นะครับในประเทศจีนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 165,000 บาทด้วยกัน เมื่อเทียบกับสเปคแล้วนะครับ ก็ถือว่าเข้าถึงได้ไม่ยากเลย